หรืออมลงกา
ไม่ใช่อมเมือง
เออ
คุณที่ไม่รู้เรื่องรามเกียรติ์นะครับ เป็นตอนที่หนุมานอ้าปากให้พระลักษมณ์พระรามอยู่ในป่าหรอก
อ๋อ
เพื่อที่ได้ปกป้องคุ้มครองครับ
อืมคุณนี่มันมีความรู้ด้านนี้ด้วยเหรอเนี่ย
แหมคุณนี่ไม่รู้เรื่องราวของรามเกียรติ์ดูรูปต่อไปดีกว่า ผมว่า
อ๋ออ๋อ
อันนี้น่าจะเป็น
ก็พระรามอีกนั่นแหละคุณ
อ๋อ
แผงสอนพรหมา
พระรามครับ
นี่มีขยับเขยื้อนด้วยเว้ย
เออเออมีเคลื่อนไหว เออลากรถ
อืม
ราชรถครับ ราชรถ
อ๋อที่เขาว่าราชรถมาเกยก็คืออย่างนี้ใช่ไหมครับพี่โป้ง
กูกูว่าแล้วมึงต้องพูดคำนี้
ไม่คือคือคำบางคำอะคุ้นปากแต่เราไม่เห็นไม่รู้ที่มาที่ไป
นี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่ราชรถ คุณมาลุ้นภาพต่อไปกันครับ มาแล้วครับ คุณว่าเป็นรูปอะไรครับลองเดาดูครับ
อ่า น่า ช้างครับช้างศึกครับ
ช้างศึก
สัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองครับ
โอ้ งดงามครับ
อ่า
มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อย
ขยับเขยื้อนได้ด้วย
ใช่ใช่ เอองาม ผมว่ามันก็ดูมีรายละเอียดมากกว่า ไอ้ที่เรามาดูคราวที่แล้วเนอะ
เออรูปใหญ่ขึ้นเปล่าวะ
ใช่ น้ำหนักได้อยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าคนเยอะมากครับ
ผมก็เสียวๆอยู่ครับ
เรามาดูรูปต่อไปกันครับ จากรูปช้าง
รูปที่เท่าไหร่ครับอันนี้จะเป็นรูปลำดับที่ห้าแล้วมั้ง
รูปที่ ห้าหรือหกแล้วมั้งครับ
น่าจะเป็นลำดับที่ห้า
รูปแรกวิจิตรเจ้าพระยา รูปที่สองพระราชินีนะครับ แล้วก็เป็นรูปหนุมาน แล้วก็พระราม แล้วรูปครับ
อุ๊ยอุ๊
อะไรเอ่ยครับ
ก็ก็ต้อง
ทศกัณฐ์ครับ
ยังอยู่ในอยู่ในธีมโขนอ้าวไม่ใช่เว้ยเป็นปู
เฮ้ยทศกัณฐ์หัวเป็นหน้าทศกัณฐ์ตัวเนี่ย
ผมเห็นตอนเรื่องนี้เขามีสร้างปูนะพี่โป้งเออ
อ๋อเหรอ อ๋อเออ
ก็ก็ยังอยู่เรื่องนี้เขามีสร้างปูนะพี่โป้ง
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อเออ
ก็ก็ยังอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์อยู่
ศึกไปแบบ
นะ
โอเคในหมวดเรื่องโขนนะเห็นเขาบอกว่าธีมเรื่องราวคือเป็นเรื่องของเทิดพระเกียรติ
น่าจะอันนี้หรือเปล่าที่เหาะลงจากบ่วงไฟ
เฮ้ยดีนะ
เดี๋ยวนี้หนุมานลงมาจากบ่วงไฟ
เฮ้ย อันนี้อลังการว่ะ
ยิงมาเดี๋ยวมึง
ดี
นี่
ไอ้หยา
เฮ้ยอัน